สถาปัตยกรรมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีความโดดเด่นสะดุดตาด้วยรูปหล่อลอยตัว ประกอบด้วย รูปเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย ซึ่งจำลองแบบจากรัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรไทย ที่นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองสำริดสูง สาม เมตร บนฐานอาคารทรงกลม ลานอนุสาวรีย์เป็นรูปวงกลมยกสูง มีบันไดโดยรอบ รอบนอกลานมีปีกทรงแบนอยู่สี่ทิศ สูง ยี่สิบสี่ เมตร รัศมี ยี่สิบสี่ เมตร ที่โคนปีกทั้งสี่ด้าน ประดับงานประติมากรรมนูนต่ำ ล้อมรอบอนุสาวรีย์ด้วยรั้วเตี้ย ซึ่งใช้ปืนใหญ่โบราณจำนวน เจ็ดสิบห้า กระบอกฝังดิน โผล่ท้ายกระบอกขึ้นมา เป็นเสาคล้องโซ่เชื่อมต่อกัน กรุงศรี รวมสืบสานความเป็นไทย